สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตาม เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ จะมาทำอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวรอโหลดก่อนเนาะ คือมาทำช้าหน่อยนะครับ คือ ไม่ค่อยมีเวลาทำจริงๆครับ อ่ะ มาทำตอนหกโมงอะครับ <laughs> อ่ะ อีเวนต์ประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับ วันอังคารนะ ก็ใกล้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ แต่น่าจะเป็นอีเวนต์จี้นะครับ น่าจะเป็นจี้ มันจะสลับกันนะครับ การ์ดจี้ ลูกเต๋าประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นจี้เนาะ แต่ไม่รู้ว่าจี้อะไรนะครับ รอลุ้นจี้สมุดแดงมา คือจี้สมุดแดงมาเนี่ย ผมว่าสายจบไว้นี่แบบเล่นมันเลยอะ เป็นจี้ที่เหมือนจี้ติดตัวของไอ้สกูนะครับ ซื้อเมืองแล้วซื้อต่ออีกเมืองหนึ่ง เป็นจี้ที่แบบเกรียนเหมือนกันนะ ถ้าเอามาเล่น แต่สมุดแดงนะครับของเกาหลีเปอร์เซ็นต์สามสามนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือโหดอะครับ จี้นี้โหดมาก สายจบไว้ต้องมีจี้เนี้ยนะครับ เอามาเล่นนี่แบบมันเลย ดาวน์โหลดโพสห้าแพทนะครับ เป็นอีเวนต์อะไรเอ่ย เว้นอะไร สร้างจุดกำเนิดของจักรวาล ด้วยเครื่องผลิตหลุมดำ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาสสี่สิบแปด อ๋อ สร้างหลุมดำเชื่อมกับแลนด์มาร์คก็คือเหมือนจี้ติดตัวของไซคีปะ พอเราสร้างเมืองปั๊บได้แลนด์มาร์คเลย เนาะ ถามว่าดีไหมส่วนตัวผมผมมองว่าผมไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบจี้นี้คือ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ คือแบบง่ายๆคือคิดคิดเมืองไม่ทันนะครับ ไม่ไม่รู้จะวางเมืองไหนไง เลยไม่ค่อยชอบเล่นไซคี ทำไงต่อ ไปดูภารกิจก่อนเนาะ กิจกรรม รางวัลเล่นลายได้จี้ผลิตหลุมดำบีนะครับ ทิสทัวริซึมได้ลูกบ้าเพชร เล่นหนึ่งเกมได้วัตถุแสงสว่าง คือต้องเล่นลายใช่ปะเล่นลายเนาะ ได้มาอันหนึ่ง อ๋อ เก็บไอ้นี่ครบ ต้องหายังไงวะ สุ่มรับที่เครื่อง บทได้รับหนุนฟิกในช่วงเวลากิจกรรม หายังไงวะ โอ้ บีห้าอันได้อันหนึ่งเหรอ นี่คือต้องสุ่มใช่ปะ เหมือนต้องโดนสุ่มอะ ใช่ไหม น่าจะต้องสุ่มหานะครับ อ๋อ มันมีไอแสงนี่ด้วยนี่หว่าครับ รวม รวมแล้วสุ่มจี้ อ๋อ มีโอกาสได้จี้ใหม่ด้วยนะ ลองเสี่ยงรวมดูแล้วกันเนาะ ได้ S รับหนึ่งร้อย S บวกสองร้อยเพชรนะครับ เครื่องผลิตหลุมดำคิตตัน เมื่อได้รับเครื่องราง S ถึง S บวกได้รับ จี บี ไอแสงนี่หายังไงวะ ไม่รู้อะหา ไม่รู้หาไง ต้องเล่นแบบเล่นเล่นเล่นหนึ่งครั้งป่ะมันที่มันบอกว่าจะได้ลูกบาศก์เพนกวิน อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องจี้ก่อนแล้วกันครับ ไพ่ริชาร์ด กล่องจี้มันเยอะนะครับ เล่นเล่นในเที่ยวรอบโลกได้ <laughs> ได้เอสเลยนะ เปิดลองดูว่าเผื่อได้ แต่คิดว่าคงไม่ได้อะ คิดว่าคงไม่ได้ ออกไม่ออกเลยนะ เปิดอย่างนี้คงไม่เจอต้องสุ่มนะครับ ต้องสุ่ม หมดแล้วมั้ง หมดแล้วครับ ต้องสุ่มเนาะ เอารวม อ่ะ งั้นเรามาสุ่มเลยครับ อ่า มาอันหนึ่งแล้วนะครับ มาอันหนึ่งแล้ว คือเราต้องหากี่อันวะ อีกสักหน่อยแล้วกัน อ๋อ ได้นี่มาละ ได้นี่มาละ คือตอนนี้ผมขาดแสงนะครับ ขาดแสงนะ แล้วคือแสงมันหาจากไหนวะ ตอนนี้ผมครบละ ผมขาดแค่แสงอย่างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องเล่นเที่ยวรอบโลกหรือเปล่านะ ไม่ใช่เล่นแบบเล่นในเล่นหนึ่งครั้งอะ ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ ที่อย่างที่มันบอกเล่นหนึ่งครั้ง รูปแบบปริศนา วัตถุ วัตถุแสงสว่าง วัตถุแสงสว่าง ผมสงสัยผมต้องไปเล่นหนึ่งรอบอะ เนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นก่อนแล้วกันครับ สักรอบหนึ่งเนาะ มาเอาลูกบาศก์ เพราะตอนนี้ครบหมดละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูครับ เอาเซตนี้แหละ เล่นสักรอบหนึ่งเนาะครับ เก็บรอบ โอ้โห เก้าชั่วโมงได้ร้อยสาม ได้ร้อยสิบห้า คือตอนนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนได้ถึงสองร้อยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ไม่มีแล้วนะ คือลองมาทุกแบบแล้วครับ ไม่ ไม่ใกล้เคียงเลย สองร้อยห้าสิบ ตั้งแต่ที่มันปรับไอ้นั่นไปกวนอูนี่แบบคือแบบ ไม่มีตัวไหนถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ พอยพีแรกได้ปะ มีปะ พอยพี ไม่มีแรกนะ งั้นแรกโผล่ไปเลยครับ เพราะมันจะตัน อ่ะแผนที่ใหม่ไปเลยครับ แผนที่ใหม่ถามว่ามีไก่ไหมคือตอบได้ตามตรงนะว่าไม่มีนะครับ คือคุณลองคิดในแง่นี้ดูนะครับว่าถ้าคนอื่นคิดว่าแผนที่นี้มีไก่ล่ะเขาก็ต้องมารวมตัวกันใช่ไหมแล้วก็มาเจอกับคนเทพๆนะครับ สรุปว่าไก่ไม่มีนะ จะเจอแต่คนเทพแทนนะครับถ้าคนอื่นคิดแบบคุณนะคิดแบบว่าแผนที่นี้มีไก่ เขาก็ต้องมาเล่นใช่ไหมล่ะเออแล้วคุณก็จะเจอคนเทพ คนเก่งๆกว่านี้ก็มีนะครับ คนเก่งกว่าผมมีเยอะนะ เซตนี้เราไม่มีกล่องบินนะครับเพราะกล่องบินผมมันเป็นออฟน้ำหอมไงมันบั๊กอยู่นะครับออฟน้ำหอมผมเลยไม่ไม่ใช้แม่งเลย คือมันเป็นบั๊กแล้วคุณก็ไม่แก้นะผมก็ไม่เข้าใจกับเกมนี้เหมือนกัน เป็นบั๊กน่าจะต้องรีบแก้เนาะไม่น่าจะปล่อยให้ ที่เป็นบั๊กของเกมนี่แบบเสียหายนี่แบบปิดเซิร์ฟหนึ่งวันแก้เลยนะ ไอเวนคิตตันน่ะ ที่มันเป็นบั๊กแบบนี้ทำไมคุณไม่แก้ล่ะครับ บั๊กน้ำหอมเนี่ย น้ำหอมยี่สิบเปอร์ทุกเมืองเนี่ย แต่ถ้าเป็นน้ำหอมธรรมดาอันนี้อันนี้ไม่เป็นนะมันเป็นเฉพาะออฟน้ำหอมทุกเมือง ที่แบบ เกมได้ผลประโยชน์เนี่ยแบบเกมเสียผลประโยชน์นี่คือแบบรีบแก้เลยนะ คืออันนี้ผู้เล่นเสียผลประโยชน์นะครับ ที่มันบั๊กเนี่ยผู้เล่นเสียผลประโยชน์นะ
คนที่สอง
วี ไอ พี วิท ไอ้ยาที่โหดมาก คล้ายๆเรานะแต่เราไม่มีกล่องบิน ถ้ามีออฟน้ำหอมนี่แบบเฟลเลยนะเนี่ย มีด้วยครับออฟมันบั๊กอยู่นะเนี่ยออฟนี้ คือมาดูดแล้วนะครับคือซื้อต่อเมืองไม่ได้นะ ถ้าออฟออกนะครับซื้อต่อเมืองไม่ได้แต่ถ้าออฟไม่ออกเนี่ย ซื้อต่อเมืองได้อันนี้ผมลองเล่นมาละ โอ้โหได้ได้หมีเลยอะ ดวงจะดีไปไหน จับได้หมีเลย เออ ลองเบิ้ลสี่ก่อนดีกว่าเพราะลอง ไปสิบสองไม่คุ้มอะตกสิบทีนี่แบบนางฟ้าปิวอะ เออหกอะ
หก ตาฉันแล้ว
เบิ้ลแปดได้ไหม เก้า ไม่ออก <laughs> ไม่ออกเลยจ้า โกคอเบิลสองอ่ะ เออเบิ้ลได้แปดอยู่ งั้นเราลองเบิ้ลสี่ดีกว่าครับเราลองวัด skill ดู
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสี่ก่อน โอ้โหแม่งเบิ้ลสองเลยว่ะ
สอง
ต้องนางฟ้าไหมเนี่ย โอ้แพงเหมือนกันนะใช้ใช้ไปแล้วนะครับ เราจะไม่มีเงินซื้อเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
เออได้หกอยู่
หก ตาฉันแล้ว
หรือเราจะทอยอ่ะสดไปแล้วกันครับอ่ะ ออกสี่ ออกสี่ โอเค ออกอยู่ออกอยู่ เขาไปแล้วว่ะเขาไปแล้วสิบสองแล้ว อือหือ skill ออก ป๊าบเสร็จเลยครับเมืองเรา
สร้างแล้ว
<laughs> เจอเอาอีกคู่นึงนี่จบเลยเนี่ยโค้งออกนี่จบเลย โห
สอง
โอ้โหเฮ้ย จี้ตัวออกปะ
ตาฉันแล้ว
เออดีดีรอดตาย ต้องสิบเท่านั้นนะครับ โอ้หกอ่ะ ขอ skill เด้งหน่อย โอ้ไม่เด้งด้วย สวยแล้วจ้า
สอง
<laughs> อ่ะต้องยอมมาจริงๆครับ ไม่ออกเว้ย ยังมีดวงอยู่นะครับโอ้โห ยอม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  คือตัวเนี้ยนะครับมันพลิกกันตรงไอ้ skill ซื้อต่อจริงๆนะครับ
เกือบชนะแล้วเชียว
แพ้แต่ตาแรกเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลก่อนเนาะ เล่นหนึ่งรอบได้ลูกบาศก์นั่นมา S รับหนึ่งร้อย S บวกรับรับสองร้อยนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะ ลูกบาศก์เพนกวินพี่แกนี่แบบดูดีมากเลยอะใส่แว่น ยี่สิบเพชร โคตรดีใจอะยี่สิบเพชร หมุนนานปะ หนึ่งนาที เดี๋ยวไปรับบาศกเพชรมาเปิดก่อนนะครับ รับมาสามลูกโอเค ยัดผงมาเลยครับ หึ รางวัลอะไรวะ รางวัลอะไรอ่ะ สี่สี่คืออะไรวะ สี่คืออะไรอ่ะ อ๋อได้แสงโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เราต้องการแสง S นะครับ แสง S ดิคลิกแสง S ดิ ย้อนกลับได้ปะเนี่ย ต้องการแสง S อ่ะ เอ้าวันนี้แสง A อ่ะ อันนี้คลิกแสง S นะเนี่ยได้แสง A เหรอ เอาชิบหายแล้วดิ ไม่รู้รางวัลอะ แสง A ปะเนี่ย โอ้แสง A นี่จบเลย น่าจะเข้าในเมลแล้วอะเข้าในกล่อง ประเด็นคือเราจะหาไงดีอะ คือหาจากไหนอะ ซื้อเหรอต้องสุ่มเหรอ อ๋อรวม จี เอ เหรออ๋อ รวม A ได้แสง S เนาะ สรุปว่าเราต้องหาไอไอหมวกนี่สองอันใช่ไหม ต้องอัพไอ้นี่ใช่ไหม ไอเราก็ไม่รู้เนาะไม่รู้รางวัลมันอยู่ไหน ขาดอีกอันหนึ่ง ถ้าฟุกถ้าฟุกนี่แบบรวมได้จี้ใหม่คือร้องเลยเนี่ย อ้าวอัพผิดจี้จ้า อัพผิดจี้จ้า พลาดพลาด อัพผิดอันยังไงครับพลาด ถ้าเปิดได้ไอจี้นั้นเอนี่แบบ เราน่าจะจบเว้นได้อยู่นะ พลาดอะอัพผิดอัน เปิดมาตี เมื่อกี้เมื่อกี้พลาดจริงครับอัพผิดอัน อ่ะงั้นเราเป็นรวมดีกว่า ได้แกนแม่เหล็กเราก็จะได้จี้ใหม่มาใช่ป่ะจี้ N นั่น S สรุปว่าเราต้องหา หาไอเออีกอันหนึ่ง อืม อืมได้ ดี บี อยู่เนี่ย แล้วแสงมันหาจากไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้าแสงมันหาจากไหนล่ะ อ่ะ อ๋อรวมอย่างนี้เหรอเนี่ย เออ ต้องสุ่มอะ ลืมดูลืมดู อ่ะแล้วไปจัดต่อดีกว่าครับ ไม่โผล่เลยแฮะ ชื่อเราเงียบมาก โห บ้าไปแล้ว อ่ะ มาอีกอันหนึ่งแล้วครับ โอเค เรียกได้แล้วใช่ปะ อ่ะ โอเคครับ หมดไป เก้าร้อย สิบ พันหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกหมดไปเจ็ดร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวรับก่อน แสงเอสได้มาละโอเค แลกเลยเนาะ อ่ะงั้นเราแลกไปเลยครับ อ๋อแลกได้ตลอดใช่ไหมจี้นี้ แต่คือเสียดายเหมือนกันนะครับสุ่ม คือมันไม่มาพร้อม option นะถ้ามาพร้อม option นี่แจ่มเหมือนกันนะ ทำจี้ใหม่ปั๊บทำ option ใส่เลย อันนี้เด็ดเลย จะได้ใช้แบบใช้ได้ถนัดหน่อย option สวย คือนี่มัน option มันไม่มานะครับ ถ้ามาพร้อมกับ option เนี่ยคือเราจับยัดยัดทำทำจี้ใหม่ไปเลยทำ option ใหม่ไปเลย อ่ะเดี๋ยวมาอัพก่อน เอา B up นี่จะติดไหมเนี่ย <laughs> ที่ B มีเยอะมาก โอ้ติดสามอันก็ถือว่าโอเค อ่ะเรารวมไปเลยครับ ชูแวบ แป๊บ option อะไรอ่ะ ขอเด็ดๆได้ปะโอ้โห option นี้เหรออ่ะงั้นผมขอเก็บไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวในเดี่ยวสี่นะครับก็รอติดตามชมนะครับอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ